สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้สังเกตอากาศนะคะ หมอกควันเยอะค่ะ เสียงค่อนข้างจะแหบอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันเช่นเคยนะคะ ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายค่ะ เจอกันช่วงเช้าเช้านะคะ เจอกันแบบนี้ค่ะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านมาตรวจรับชมนะคะ รีวิวรถอีกแล้วนะสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ ลูกค้าปีใหม่นะคะคันนี้เลยนะคันนี้เป็นรถรุ่นนะคะ Spacecab 2.2 S Maxforce ใหม่ล่าสุดกับสีบรอนซ์เงินค่ะสำหรับคันนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะจะใส่สเกิร์ตเพิ่มเติม แต่ตอนนี้เอาไปใส่ในส่วนของล้อแม็กมาก็หล่อมากๆแล้วก็เอามาให้ทุกท่านได้แต่รับชมกันก่อน อันนี้ก็สั่งสเกิร์ตไปแล้วประมาณ 7 วันนะคะ เดี๋ยวคาดว่าน่าจะ ใกล้แล้วนะ ถ้าสเกิร์ตมาถึงใส่สเกิร์ตเรียบร้อยแล้วเอามาให้ทุกท่านได้แต่รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปรับชม detail รายละเอียดประมาณนี้แต่งประมาณนี้ก็ถือว่าหล่อแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ไปมาให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันก่อน คันนี้ Spacecab 2.2 S Maxforce ใหม่ ราคาเดิมๆค่าตัวของเขาอยู่ที่ 675,000 บาท detail ของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆ พร้อมๆกันสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ ตามลิงก์ที่ล่างตัวลงนี้ได้เลยค่ะ 0953388994 ID Line PWEMAI 1579 นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามให้เรียบร้อยแล้วเราไปรับชมกับรถคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นรถรุ่น Spacecab 2.2 S Maxforce ใหม่ล่าสุดนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ นานๆทีจะเอามาแต่งจัดทรงแบบนี้นะกับสีบรอนซ์เงินค่ะ คันนี้ใส่แม็กไรไหนโหลดจัดทรงเท่าไหร่ เอ๊ะอยากรู้แล้วสิ <laughs> คันนี้โหลดหน้า2หลัง3นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นตัว S นะคะ S 2.2 ตัวนี้ใส่แม็ก AJ 020 นะคะ ขอบ 18 ค่ะ รัดด้วยยาง 255/50 R18 ได้สเต็ปประมาณนี้นะคะเห็นไหม ถามว่าล้นไหม เราต้องมาดูแบบมุมนี้นิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้โหลดสเต็ปหน้า 2 หลัง 3 ไม่ล้นนะคะทุกคน คันนี้เดิมแล้วอ่ะลูกค้าจะใส่ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันของทันเซอร์ด้วย แต่สเกิร์ตยังไม่มาค่ะ ในช่วงที่รอก็เดี๋ยวเอาประมาณนี้มาให้ทุกท่านได้จะรับชมกันก่อนดูสเต็ปกันคร่าวๆภาพรวมกันก่อนเดี๋ยวถ้าแต่งเสร็จครบเซ็ต หล่อแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเอามาให้รับชมกันอีกนะ มาดู detail ในส่วนของตัวรถนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้นะ ไฟหน้านะเกรด A ก็จะได้เป็นไฟหน้าหลอด multi-reflector นะคะ หรือเป็นหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะคะ ในส่วนของดีไซน์ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ภายในโครมของตัว โครมไฟหน้าแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า Three Dimension นะคะมีการเล่นเฉดสีอยู่3เฉดสีก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี้จะเป็นสีเทา dark grey สีดำแล้วก็สีดำด้านมาพร้อมโลโก้ Isuzu Chromium ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เดิมแล้วไม่มีแต่ตัวนี้ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะก็จะได้ feel หน้าตาประมาณนี้เลยกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ air curtain ช่องระบายอากาศด้านข้างนะคะลดแรงต้านทานช่วยให้รถของเรานะคะ วิ่งได้ลู่ลมช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยทั้งซ้ายและก็ขวาเห็นไหม หล่อมากเลยนะคะ โหลดหน้า2หลัง3สเต็ปมาตรฐานนะคะได้ feel ประมาณนี้นะคะทุกคน หล่อไหม ตัวนี้เกรด S นะไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างซ้ายขวาโลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์ใส่เพิ่มเติมเบ้ามือจับสีดำด้านถือว่าหล่อมากเลยมามองมุมด้านหลังนิดนึงโหลดหน้า2หลัง3นะ บรรทุกประมาณ1ตันได้สบายๆนะคะสเต็ปนี้นะ ล้นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ล้นไม่ล้นเดี๋ยวถ้าใส่สเกิร์ตจะมีคิ้วล้อเล็กๆจะไม่ล้นเลยนะคะสวยมาก ไฟท้ายนะคะก็เป็นหลอด multi-reflector เนาะ สำหรับตัว 2.2 ใหม่จะเห็นสติกเกอร์นะคะ 2.2 Max Force ใหม่แบบนี้นะ ก็จะมีสติกเกอร์มาให้สำหรับตัว 2.2 เนาะ มือจับด้านหลังนะคะก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับให้ด้วยกันลายกันอะไรว่ากันไปกันชนท้ายมันไม่มีนะคะตัวนี้นะเดี๋ยวใส่สเกิร์ตอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ Isuzu D-Max เป็นสติกเกอร์ติดอยู่ข้างหลังนะคะได้ feel สเต็ปแบบนี้เลยโหลดหน้า2หลัง3 Max AJ 020 รัดด้วยยาง 25/50 R18 นะคะจะได้สเต็ปประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะไปแต่รับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านในนิดนึงเสียงเซลล์ แหบนิดนึงค่ะ หมอกควันเยอะนะขออภัยด้วยแต่ก็พอมีพลังนะคะที่จะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอยู่นะคะ ไปดูด้านในนิดนึงนะคะทุกคน รุ่นนี้เกรด S แน่นอนอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว 2.2 ใหม่นะก็จะได้กุญแจรีโมทแบบนี้แล้วเนาะ ที่พักแขนนะคะรุ่นนี้เป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้านะคะปุ่มควบคุมต่างๆเป็นระบบไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะคะทุกคนปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแล้วเนาะ ภายในเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้า ขออนุญาตเปิดพลาสติกนิดนึงนี่ เป็นเบาะผ้า เดินด้วยด้ายสีเทานะคะ คอนโซลนะคะยังไม่หุ้มหนังเกรด S ก็จะได้ feel ประมาณนี้ หน้าจอนะ เป็นหน้าจอ touch screen ขนาด 8 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto นะคะ ถ้าต้องการเชื่อม Navigator ก็เชื่อมต่อผ่าน Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้เลยนะแอร์ manual 3 จุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์ เวลาเปิดแอร์กดปุ่ม AC ด้วยไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ เกียร์นะคะ manual 6 speed เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้า เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้นนั่นเองค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบยูรีเทนนะคะ ด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะ ด้านนี้ก็จะมีปุ่ม Regeneration สำหรับเครื่องยนต์ยูโร 5 อันนี้ก็เพิ่มเติมติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะ เบาะผ้าเปิดเบาะแคปนะคะ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องนิดนึงนะคะ สำหรับเครื่อง 2.2 Max Force ใหม่ สำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่ล่าสุดค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 speed นะ มาพร้อมกับเทอร์โบไฟฟ้าแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาก็มีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้ Spacecab 2.2 S Max Force ใหม่นะคะ สีบรอนซ์เงินนะ เร็วแรงและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ ตามลิงก์ในล่างตัวลงนี้ได้เลยนะคะ 0953388994 ID Line PEEMAI1579 หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขสนใจทัก inbox สอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปพักเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมรถส่งมอบต่อ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ